ถ้าใครคิดขโมยคัมภีร์ของเรา เสร็จแน่ นั่นเป็นคัมภีร์ของข้า คืนคัมภีร์ให้ข้าเถอะ
เรื่องอะไรข้าจะคืนให้เจ้ามันอยู่ในกำมือของข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือข้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ผิดผิดผิดมันจะเอามัน โอ้โห
เฮ้ยตัดแขนเลยเหรอ
เฮ้ย ยอมเสียแขนงั้นข้าตายแน่
ฮะเอ้ามันออกไปเฉยเลยเว้ยเอ้าแล้ว
ไปละ
เออ อาจารย์ พวกเราไปกันเถอะ
เสี่ยวป้อ ครั้งนี้เป็นพระเจ้าแท้ๆพวกเราถึงได้รอดตายมาได้
อ๋อเอออย่าเกรงใจเลยสามารถช่วยอาจารย์ได้นั่นเป็นเกียรติของข้าแล้วแล้วก็อีกอย่าง <laughs> ข้าก็ช่วยเมียของข้าด้วยเหมือนกันน่ะเจ้ย
อาเคอ อย่าทำเหลวไหล
อืม อืม
เสี่ยวป้อใช้พิษ ถึงแม้ไม่ใช่วิธีน่าชื่นชมแต่สำหรับคนเลวอย่างพวกมัน ก็มีวิธีนี้เท่านั้น ต่อไปอย่าทำเช่นนี้อีก
เออครับ ที่จริงแล้วข้าก็เพิ่งจะใช้วิธีนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันน่ะ
นี่ชิ
เออเป็นเพราะวรยุทธ์ของข้าต่ำต้อยเกินไปไม่อย่างนั้นข้าก็อยากจะใช้วิชาสู้กับลามะอย่างจริงจังสักครั้งหนึ่งอะ
ฮะ ชิ
ตอนที่เจ้าอยู่วัดเส้าหลินกับวัดชิงเหลียง พวกหลวงจีนเหล่านั้นไม่ได้สอนวิชาให้เจ้าหรือไง
เออ <laughs> ตอนที่แม่นางอาเคอคิดจะฆ่าข้าในตอนนั้นน่ะข้าเรียนกับศิษย์หลานเฉิงกวนมาสองกระบวนท่า
แล้วเจ้ายังเรียกข้าอาจารย์แบบนี้ ด้วยเหตุอันใด
เออเมื่อครู่นี้ข้าคิดว่าข้าคงจะไม่รอดแน่แล้วแล้วซือไท่ท่านก็ดีกับข้าอย่างมากเชื่อมั่นในตัวข้า ข้าก็เลยคิดว่าถ้ามีอาจารย์แบบซือไท่แล้วก็คงจะดีไม่น้อยเลย พอทุกคนตายไปแล้วก็ยังจะได้อยู่ด้วยกันและตัวข้าจะได้คอยดูแลท่านต่อไป
อาจารย์อย่าหลงเชื่อเขาเด็ดขาดนะที่เขาคิดจะเป็นศิษย์ของท่านน่ะต้องคิดอะไรไม่ดีแน่เลย
ทำไมการเป็นศิษย์ข้าต้องคิดอะไรไม่ดีด้วยเหรอ
ก็เขา
ไม่ต้องพูดแล้ว เสี่ยวป้อ
ฮะ
เจ้ายินดีเป็นศิษย์ข้าหรือไม่
ฮะ
โอ้ยินดีครับยินดีเป็นพันครั้งหมื่นครั้งเลย
อาจารย์ นี่อย่านะ
<laughs> อาจารย์
เสี่ยวป้อลุกขึ้นได้
โอ้ขอบคุณอาจารย์
สำนักของเราคือสำนักกระบี่เหล็ก
อ๋อ
นักพรตมู่ซางอาจารย์ปู่ของเจ้า มรณภาพไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงพวกเราไม่กี่คน อาเคอเข้าสำนักก่อนเจ้า ต่อไปเจ้าเรียกนางว่าศิษย์พี่ก็แล้วกัน
อ๋อศิษย์พี่ศิษย์พี่ครับ
อาจารย์ พวกเราจะไปไหนต่อล่ะจะไปจวนเหอเจี้ยนหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องไป ตอนแรกตั้งใจจะไปเข้าร่วมชุมนุมตัดหัวเต่า เสียดายที่ข้าได้รับบาดเจ็บซะก่อน เสี่ยวป้อ
ครับอาจารย์
เจ้ากับศิษย์พี่จงเป็นตัวแทนข้าไปร่วมชุมนุม แล้วกลับมารายงานข้า
ครับอาจารย์ อาจารย์ ท่านพักผ่อนที่นี่ก่อนนะข้าจะไปหาเช่ารถม้ามาให้ท่านเอง
ดี
อ้าวไปไหน
คุณชายเจิ้งถ้าไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ เห็นไอ้หน้าขาวดีกว่าข้า
ยืนเฉยทำไมอ่ะบอกว่าจะหารถม้าไม่ใช่เหรอยังไม่รีบไปอีกอ่ะ
ตอนนี้เจ้าเป็นเมียข้าแล้วชาตินี้จะหวังว่าจะหนีข้าพ้นเลย
พี่น้องผู้กล้าทุกท่าน สหายทั้งหลาย พวกเรานัดพบกันที่นี่ ทุกคนก็ทราบดีว่าเพื่อทำการใหญ่เรื่องหนึ่ง ลองคิดดูแผ่นดินต้าหมิงของเราตกเป็นของต้าชิง ก็สืบเรื่องมาจาก เจ้าโจรโฉดคิดคดขายชาติสมควรตายหมื่นครั้งอย่างอูซานกุ้ย
ข้าอูซานกุ้ยข้าอูซานกุ้ยข้าอูซานกุ้ย
ข้าอูซานกุ้ย
ได้เวลาพอดีเลย
อูซานกุ้ยคนขายชาติ เจ้าคนสารเลว ทุกคนแค้นมันเข้ากระดูก วันนี้ ที่ทุกท่านมาที่นี่ ก็เพื่อปรึกษาหารือเรื่องแผนการ ที่จะกำจัดคนทรยศคนนี้
เอายาพิษไปกินเลยเอาให้ตัวเหม็นเน่าเฟะจนแม่มันจะไม่ได้เลย
พูดจาน่าเกลียดซะจริงอ่ะคุณชายเจิ้งพวกเราอย่าได้อยู่กับคนหยาบช้าเช่นนี้เลยพวกเราไป
อ๋อได้พวกเราไปนั่งด้านโน้นดีกว่านะ
มันเลย ฆ่ามันฆ่ามันเลย
สังหารอูซานกุ้ย
รบกวนพวกท่านลุกขึ้นหน่อย
อะไรเนี่ย
ฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน
ก็คือทายาทอ๋องเหยียนผิงแห่งไต้หวันเจิ้งเขือสูง
ใคร
ไม่รู้จัก
ลง
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เชิญนั่ง
ฆ่ามัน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  ฆ่ามัน ฆ่ามัน
หัวหน้าอุ้ย
พี่ชายทุกท่านสบายดีเหรอ เมื่อกี้นี้ข้าเห็นว่าไอ้หนุ่มเจิ้งเคอสวงวางโตโอ้อวดชะมัดเลย
จริงด้วย
เป็นคนไร้มารยาทสิ้นดีไม่เหมือนแม่นางน้อยสักนิด
คนนั้นน่ะข้าอยากสั่งสอนมันจริงๆ
ประมุขเฉินเป็นคนของอ๋องเหยียนผิงพวกเราอย่าหาเรื่องดีกว่านะ
พรรคฟ้าดินของเราทำไมจะต้องมานั่งทนกับเรื่องแบบนี้ด้วย
นี่ท่านประมุขเป็นคนของอ๋องเหยียนผิงก็จริงแต่ท่านติดตามคือคุณชายใหญ่กับเจ้งเคอสวงก็เคารพตามมารยาทเท่านั้น
เมื่อกี้มันพูดว่าเป็นทายาทหน้าด้านจริงๆมันไม่แค่นั้นนะสิ คนอย่างมันเนี่ยนะเมื่อหลายวันก่อนอยู่ที่เมืองเหอเจี้ยนก็พูดจาโอ้อวดบอกว่าประมุขพรรคฟ้าดินของเราเน่ะถ้าเจอหน้ามันยังต้องเคารพนบนอบไม่กล้าแม้แต่จะถอนหายใจด้วยมันยังบอกว่าพรรคฟ้าดินหัวหน้าหลี่ป้อมอะไรนั่นน่ะเมื่อก่อนเป็นคนรถให้กับปู่ของมันด้วยนะแล้วก็จะบอกว่าพี่ใช่ป้อม
หน่อยแน่